วันนี้ก็ได้มาคุยกับทุกท่านนะคะ เผื่อท่านใดได้ยินสิ่งนี้ ขอน้อมส่งความสุขกายสบายใจปลอดภัยอย่างท่าน ทีนี้ เอ่อ ช่วงนี้ติดตามข่าวเรื่องภัยธรรมชาติ ก็ทราบข่าวหลายพื้นที่ถูกพายุถูกน้ำท่วมนะคะ มาที่ไต้ฝุ่น ให้รู้สึกเป็นห่วง เอ่อ กำลังใจนี้สำคัญ ก็ช่วงผ่านมานี่ ตั้งแต่ปลายเดือนถึงต้นเดือนก็ได้ขวนขวายทำกุศลกันมากขึ้นนะคะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกสถานที่ พอที่จะมีกำลังใจส่งไปยังทุกท่านนะคะ ก็ขอน้อมส่งกำลังใจพลังใจยังท่านที่กำลังเจอปัญหาอุปสรรคอยู่ขณะนี้นะคะ ให้ท่านได้มีพลังใจพาตนเองประคับประคองผ่านอุปสรรคไปได้นะคะ แล้วก็พาบริวารให้ปลอดภัยไปด้วย สัญญาณก็ไม่ค่อยจะคงที่เท่าไหร่นะคะ เพราะที่นี่ก็มีภาวะแปรปรวนของอากาศเหมือนกัน แต่ด้วยความห่วงใยนะคะ ส่งพลังใจไปยังท่าน ขอแผ่เมตตาไปให้กำลังใจนะคะ น้อมอาราธนาคุณพระรัตนตรัย มีคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า อริยสงฆ์เจ้านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสัมมาทิฏฐิส่งไปกับพลังใจแห่งนี้ถึงท่านถึงสถานที่ให้พยุงนะคะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ แล้วก็ให้ปลอดภัยนะคะ ขอยกคำขององค์พระศาสดาสัมพุทธเจ้านะคะ ที่ทรงตรัสไว้นะ ตรงจุดนี้ทุกครั้งที่สวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็นนะคะ ไม่ว่าจะพาลูกหลานทำหรือว่าไปทำที่วัดหรือไปทำที่ใดก็ตามนะคะ ก็มักจะนึกถึงบทนี้เวลาเจออุปสรรคยิ่งตอนอยู่ป่านะคะ อยู่เดียวดายผู้เดียวเราไม่มีที่พึ่ง ก็จะนึกถึงบทนี้นะคะ เอามาน้อมสอนตัวเองแล้วก็คุ้มครองตัวเองนะคะ เรานึกถึงพุทธคุณของพุทธองค์สักสองนาทีนะคะ ก็มั่นใจว่าทุกท่านก็พอจะสวดได้แล้วเนาะ อ่า อิติปิโส หรือพุทธคุณย่ออสังวิสูปุสพุพะนะ เราไม่มีที่พึ่งอันใดเนาะ เราก็เอาพุทธคุณของพระองค์น้อมมาในใจของเรา มันก็ช่วยได้นะคะ ครั้งหนึ่งเคยอยู่ป่ามา อยู่เดียวดายท่ามกลางสรรพสัตว์ทั้งหลาย แล้วก็ภัยอะไรเยอะแยะ โดยเฉพาะผู้หญิง ไม่มีสิ่งใดพึ่งนะคะ ก็อาศัยพุทธคุณนี้พึ่งจนรอดปลอดภัยออกมา ก็นึกถึงท่านที่กำลังอยู่ในภาวะประสบภัยทั้งหลายนะคะ ก็ขอน้อมส่งส่วนดีๆไปยังท่านนะคะ บทนี้เป็นบทที่ท่านสามารถ เราไม่ต้องไปอ้อนวอนอะไรเลย นึกถึงพุทธคุณพุทธองค์ แล้วก็น้อมเอาบทนี้ เอาคำแปลก่อนเนาะ มามาในใจของเรา แล้วเราก็จะพยุงใจของเราให้มีกำลังใจ แล้วก็ปลอดภัยได้ บุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่ ซึ่งวัตถุสามคือ พระรัตนตรัยอันควรบูชายิ่ง โดยส่วนเดียว ได้กระทำแล้ว เป็นอย่างยิ่งเช่นนี้นี้ ขอปัทวะทั้งหลาย จงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลย ด้วยอำนาจความสำเร็จ อันเกิดจากบุญนั้น นะคะ เพราะเนาะบทนี้ อืม ขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า บุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ ซึ่งวัตถุสาม คือพระรัตนตรัย อันควรบูชายิ่ง โดยส่วนเดียว ได้กระทำแล้ว เป็นอย่างยิ่ง เช่นนี้นี้ ขอปัทวะทั้งหลาย จงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลย ด้วยอำนาจความสำเร็จ อันเกิดจากบุญนั้น แม้ครั้งที่สาม บุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ ซึ่งวัตถุสามคือ พระรัตนตรัย อันควรบูชายิ่ง โดยส่วนเดียว ได้กระทำแล้ว เป็นอย่างยิ่งเช่นนี้นี้ ขอปัทวะทั้งหลาย จงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลย ด้วยอำนาจความสำเร็จ อันเกิดจากบุญนั้น นะคะ ขอน้อมส่งสิ่งดีๆ เป็นกำลังใจให้แก่ท่าน ขอให้ทุกท่านปลอดภัย ขอยกเป็นภาษาบาลี นะคะ อิเจวะเมกันตาภิภูชเนยกัง วัตถุตยังวันทยตาภิสังขตัง บุญยังมยายังมะมะสะภุปัทวา มาโหนตุเวตัสสะปภาวสิทธิยา บุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ ซึ่งวัตถุสามคือ พระรัตนตรัยอันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียว ได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้นี้ ขอปวะทั้งหลายจงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลย ด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้น นะคะ บทนี้ ท่านสามารถเอา น้อมมาในใจของเรา แล้วก็ระลึกถึงยามคับขัน ก็ให้เราได้มีกำลังใจรอดปลอดภัยนะคะ ขอส่งกำลังใจทุกท่านที่ยังประสบภัยอยู่ ให้ท่านผ่านภาวะวิกฤตนี้ไปด้วยดี นะ หนักเป็นเบาเบาเป็นไม่เกิด และที่ใดไม่เกิดก็อย่าได้เกิดนะคะ ที่ใดเกิดแล้วก็ขอให้ปลอดภัยฟันฝ่าไปด้วยความปลอดภัยนะคะ ขอความสุขกายสุขใจปลอดภัยยังทุกท่านค่ะ ที่จริงแล้วตรงจุดนี้ ก็ตั้งใจจะไป เอ่อ ช่วยในจุดที่ท่านกำลังอุทกภัย แต่ด้วยเหตุว่า ลูกหลานยังไม่สะดวกนะคะ สมาชิก <laughs> ก็ไม่สะดวกผู้พูดก็อายุเยอะ ก็จึงได้มีเหตุนะคะ ด้วยการฟังข่าวตรงจุดนี้ติดตามให้รู้สึกเป็นห่วงนะคะ ก็เลยต้องน้อมเอาสิ่งที่ได้สร้างสมมาความดีที่พอมีพอเป็นอดีตชาติปัจจุบันชาติแล้วก็จะเพียรทำต่อไปนะคะ ในการทำเจริญภาวนานี่แหละค่ะ เอาส่วนที่บริสุทธิ์นะคะ ส่งน้อมไปเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน แล้วก็พอมีอุบายที่ตัวเองนะคะ ได้เอามาใช้ยามคับขันช่วงที่ภาวนาแล้วก็ไปอยู่ป่ามา อยู่คนเดียวเนาะผู้หญิงอ่ามันอยู่ในท่ามกลาง ก็เลยว่ามีบทนี้ค่ะ ขณะคับขันก็เอามาใช้ มันก็เลยทำให้ตัวเองรอดออกมาจนถึงจุดนี้ จึงได้น้อมออกมาฝากทุกท่านนะคะ เผื่อทุกท่านจะได้เอาไปใช้ ก็ขอจบตรงจุดนี้ด้วยบทนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อิเจวะเมกันตาภิปูชเนยกัง วัตถุตยังวันทยตาภิสังขตัง บุญยังมยายังมามาสาภุปัทวา มาโหตุเวตัสสะปภาวสิทธิยา บุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งวัตถุสามคือ พระรัตนตรัยอันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียว ได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้นี้ ขออุปัทวะทั้งหลายจงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลย ด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้นค่ะ ก็ขออุปัทวะทั้งหลายจงอย่ามีแก่ทุกท่านด้วยนะคะ ด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญที่เราได้ไหว้พระตุสามคือพระรัตนตรัยอันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียวส่วนเดียวมีองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุขให้เราระลึกถึงคุณของท่านนะคะ โมทนาคุณท่านนะคะที่เข้ามาทักทายส่งกำลังใจไปยังผู้ประสบภัยด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจแล้วก็ปลอดภัยค่ะ